อันนี้บ่เคยเห็น เพิ่นบ่เคยเห็นนั่นนะ เพิ่นบ่เคยเห็นบอกเลขคนนะดอก
จ้า
จั่งใดมาบอกเลขดอก บอกผู้เดียว บอกพ่อผู้เดียว
เออ ผู้ใดล่ะพ่อ
อาจารย์แว่
สวัสดีจ้า พ่อช้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย มื้อนี้มาพ้อพ่อช้างอีกแล้วเนาะค่ะ ตามแนวทางพ่อช้าง อยู่ต้นโพธิ์เนาะ <laughs> เอฟซีเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม
มาคุ้มเด้ คุ้ม
อันใดพ่อ
คุ้มมื้อเช้านี่ คุ้ม ตัวใดตัวใดคนนี้ เนี่ย
ผีบ่
นะ ยายน้อยน่ะ
โอ้
คุ้มมื้อเช้าเนี่ย
เพิ่นคุ้มถาม
เออ
เพิ่นคุ้มถามเลขนำพ่อช้าง
เออ
ตัวใดตัวใด
ว่าบ่ ท่านบอกฟ้าวดอก
ใกล้มื้อแล้วเด้พ่อ ใกล้แล้วเด้ มื้อนี้นะ
ล่ะ ใกล้มื้อละ
มื้อนี้ก็ใกล้แล้วเด้ มาเอาไว้ก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิซื้อบ่ทัน มื้อนี้วันที่ 13 แล้ว
มันจะ 14 วะ
14 มันสิมาบ่ทันนั่นแหล้ว ไปหลายหม่องเนาะ
เออ 14 เพิ่นให้มา
เลขนะ
เออ
โอ้ ตัวไหน 14
เพิ่นบ่ให้บอกผู้ใดเด้
งวดที่แล้วพ่อให้ 90 แม่นบ่จ๊ะ บาด เกือบถืกเนาะ 9119 เนาะพ่อ เลขออกนะ แต่ว่างวดก่อนพุ้นพ่อช้างก็ให้เข้าอยู่เด้ 06 60
อันนี้บ่เคยเห็น เพิ่นบ่เคยเห็นนั่นนะ เพิ่นบ่เคยเห็นบอกเลขคนนะดอก
จ้า
จั่งใดมาบอกเลขดอก บอกผู้เดียว บอกพ่อผู้เดียว
เออ ผู้ใดล่ะพ่อ
อาจารย์แว่ เนี่ย อาจารย์แว่ วัดหนองบัวเขียดนี่
จ้า
ฝันเห็นลาว ลาวขึ้นกุฏิใหม่ลาว ลาวบอกว่า 14
โอ้
อย่าลืมเด้อ 14 เด้อ
จ้า
แค่นั้นล่ะ ลาวให้แค่นั้น ไม่ ลาวบ่เคยให้เลขคนนะดอก อาจารย์แว่น่ะ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
จ้า เพิ่นโลด เพิ่นนั่นไปเฮ็ดอิหยังก่อพ่อ เพิ่นคือได้ให้เลขมาก่อ
โอ้ย ก็บ่ฮู้คือกัน นอนฝันอยู่ว่าซั่นโดน เพิ่นขึ้นเห็นกุฏิเพิ่นนะ กุฏิใหม่เพิ่นน่ะ
โอ้ เพิ่นสร้างกุฏิใหม่
เออ กุฏิใหม่น่ะ กุฏิข้างนู่น
เพิ่นสิฉลองกุฏิใหม่บ่
เออ เอาล่ะ เพิ่นย่างหันหลัง หันมาปั๊บ ลืม 14 เด้อพะนะ
จ้า
บอกแค่นั้นล่ะ ว่าดอก เราบ่เคยบอกเลขคนหน้าดอก
จ้า ให้ 14
เออ
หางเดียวโคโลเลย
เออ นั่นแหละ
อันนี้เป็นอาจารย์ที่พ่อไปวัดไปหยังหาเพิ่นประจำบ่พ่อ สามตัวเพิ่นก็บ่ให้ติพ่อ
บ่ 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 บ่
ให้คู่เดียวเนี่ย
คู่เดียวเนี่ย
โอ้
ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวโคโล
14 โคโลเลย ว้าย มันแม่นบ่ อาจารย์บ่เคยบอกเลขคนนะดอก
จ้า ถามเพิ่นบ่ล่ะพ่อ ให้ตัวเดียวเท่านี้ติว่า
เออ เพิ่นให้ซ้ำนั่นล่ะ มันบ่ปากบ่หยัง
ให้ 14
น่ะ ที่บอกนกกูหนี
จานแว่ให้ 14
นั่นล่ะ นกกูหนี
นั่น เห็นบ่
นกกะหนึ่งเนาะ
เออ
วันนี้พ่อฝันบ่บัดนี้
ก็มานั่งอยู่นี่สองคน มานั่งคุยกันนี่เมื่อคืน
จ้า
เนี่ยมานั่งคุยกันนี่เนี่ย นั่งคุยกันสองคนนี่เนี่ย อันนี้ก็นั่นรับปูนขอ
โอ้
เขาก็บ่ฮู้ซ้ำ
ได้นกนกหนี
โอ้ เพิ่นก็ตัดทรงผมงามจ้ะปะ
คือตัดผมงามแท้
เออ
แต่ผมมาติ
เออ ตัดผมเซ็กซี่ขนาดนี้
บัดนี้สองคนนี่เพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นว่าจังใดพ่อ
อันใดเพิ่นว่า อันเจ้าอันจะไปก็ไปเด้อดอก เพราะมาอันขออันลานะ มาขอเขาจะไปของเขา ไปนั่นเขาแล้วนะ เขาบอกแค่นั้นแหละ
จ้า
เขาบอก ค่อยไปก่อนเด้อดอก มาให้ซ้ำนั่นแหละเลขนะ
แล้วอันเลขพ่อผู้เพิ่นขายหมากตาลน่ะพ่อ พ่อโสน่ะ
เออ
พ่อโสขายบักตาลเพิ่นให้ตัวใดมางวดนี้
เพิ่นให้มาก็จำเหมือนกันนี่แหละ ตามตัวเดียวกันนี่แหละ
14 เนี่ย
เออ
ป๊าด
ว้ายดอก อันพ่อใหญ่นิดน่ะ
ค่ะ
อันเผาศพหมู่บ้านนี่ เผาศพอันยายก็อันยายอันพ่อเอิกนางแอนเกิน นั่นแหละ เผาศพหมู่บ้านนี่ ก็เลขตัวเดียวกัน ว้ายมันดอก
โอ้ อยู่งานศพก็ได้เลข 14 ตัวเดียวกันอีก
นั่นล่ะ
บ้า
ลอตเตอรี่เนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยบ่มีเลย 14 น่ะ
เบิดแผงเลย
มื้อเช้าเนี่ย
เกลี้ยงแผงเลยบ่พ่อ
เบิด
ป้า
บ่มี 14 เลย
14
ว้ายดอก เป็นไปได้ดอกว่าแล้ว
<laughs>
โอ้ เฮ็ดคักๆ เด้อบาด
เขาเจ้าไปเหมาแผงเบิดเลย 14
เอ้ย เหลือ
พ่อไปเอาไปไป พ่อไปดึงไว้แล้วบ่ 14
หืม
พ่อได้ไปเอาไว้บ่ 14
ไว้ โอ้ <laughs> เพราะว่าไปมื้อเช้านี่ อีพ่อบ่มาเนาะ บ่มาตลาด คันลาวมาตลาดก็จะได้เว้ากันอยู่มื้อเช้านี่ หั้นนะ ก็เลยเหลียวเบิ่งอยู่ต้นโพธิ์ เหลียวเบิ่ง ไปลูบคลำอยู่
จ้า
เขาเจ้าก็มาไหว้ มาเฮ็ดนั่นอยู่ต้นโพธิ์ เพิ่นเฮ็ดแล้วดอก เขาเจ้าก็ได้เลขนำกันนั่นล่ะ
ตัวใดคะพ่อ
อยู่ต้นโพธิ์น่ะ เขาเจ้าเล่นเลขหางไง
ตัวใดล่ะ
เลขท้ายหาง เขาเจ้าถืกหลักสองพุ้นเด้ หลักสามพุ้นเด้ คนนะ เล่นหางนะ
งวดนี้เพิ่นได้หลักสองกับหลักสามบ่
อันนี้เพิ่น อาจารย์แม่บ่เคยบอกเลขคนนะว่า
จ้า บัดนี้พระอาจารย์เพิ่นนั่นให้มาตัวเดียวโคโล
รู้เลย เลย บ่เคยฝันเห็นลาวจักเทื่อ
จ้า
เพิ่นก็ขึ้นกุฏิศาลาเพิ่น เพิ่นสับหน่อไม้เนาะ เพิ่นก็ให้ 14 อย่างเดียวล่ะ
14 อย่างเดียว
เออ
โอ้ งวดนี้เอาไปตัวเดียวหางเดียวโลดแม่นบ่พ่อ
เออ
เอาให้พ่อยกให้เบิ่งแหน่จ้ะ ตัวเดียวของพ่อสัปเหร่อ พ่อช้าง คนเห็นผีเนาะ เพิ่นมีเซนส์เด้พี่น้อง พ่อช้าง เป็นแนวทางนะคะ พี่น้อง FC แคปไว้จดไว้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ชอบค่อยตาม บ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อ เลขตัวนี้พระอาจารย์เพิ่นให้มา 14 เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดกุฏิแล้วใหม่ๆ บัดนี้เพิ่นสิขึ้นกุฏิใหม่ เพิ่นก็เลยให้พ่อช้างมาเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง 14 ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาค่ะพ่อ โตเดียวเลย
นี่ล่ะ ให้ตัว
สามโตก็บ่มี
บ่ให้
ค่ะพ่อ
เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นเนาะ โอ้ คันออกตัวนี้เฮ็ดแต่หลายๆ เนาะพ่อเนาะ
เออ